นี้แล้วท่านมาส่ง นะทหารคนนี้เมื่อสักครู่เชียร์ด้านหลังด้วยแบบนี้ นะ บอกว่ามาที่หลังวัด ฟังแล้วก็ปลื้มใจนะปลื้มใจถือว่า ก็สมัครมาด้วยนะ
อยากจะลงหน่วยไหนระบุชื่อหน่วยได้เลยเพราะฉะนั้นวันนี้น้องๆที่นั่งอยู่ตรงนี้ ใช่เป็นการแบ่ง คลาสไม่ใช่แต่เป็น ลำดับทางธุรการที่จำเป็นว่า น้องเขาก็รู้ว่าเขาอยู่ที่หน่วยไหนตั้งแต่ตอนที่ถูกต้องไหมครับ น้องๆก็จะรู้นี่คือ การไม่ใช่เป็นการคำว่าสร้างเกณฑ์นะการตรวจเลือก แล้วก็มาในวันตรวจเลือกช่วง ต้นเมษาที่ผ่านมาลดลงมา ตัวเลขถ้าไม่คลาดเคลื่อนอย่างไรก็จะอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าน้องจะสอบต่อส่วนการเมื่อรับราชการแล้วนะถ้าคนที่รับราชการ หกเปอร์เซ็นต์ ถ้ารับราชการสองปีแล้วสมัครอย่างไรบ้างสิทธิเหล่านี้เมื่อรับราชการแล้ว นะไม่ว่า นะเสียงอาจจะได้ยินค่อนข้างจะจำกัดเนาะนะในส่วนของมุมทหารของเรานะซึ่งเป็นสุภาพสตรีนะที่จะมาคอยให้คำแนะนำอะไรต่างๆนะครับใน นะครับทุกคนน้องๆทหารก็จะลุกขึ้นยืนนะครับ จากนั้นแล้วก็เรียนเชิญท่านประธานได้กรุณากล่าวต้อนรับและก็กล่าวให้โอวาทกับน้องๆนะครับเมื่อประธานกล่าวต้อนรับและกล่าวให้โอวาทกับพระประธานในพิธีเจ้าหน้าที่ก็จะเปิดเพลงมหาฤกษ์หนึ่งจบประธานในพิธี จากนั้นผู้แถวก็จะบอกเลิกแสดงความเคารพนะเมื่อมหาฤกษ์จบนะเป็นอันเสร็จพิธีของทหารกองเกณฑ์เข้ากองประจำการในครั้งนี้นั้นนั้นก็ไม่ว่าจะเป็น น้องที่ ครับขออนุญาตเข้าสู่ขั้นตอนของการซักซ้อมครับเดี๋ยวท่านรองเสนาธิการมณฑลทหารบกที่สี่สี่ครับ ครับน้องๆลุกขึ้นยืนครับ ครับลำดับต่อไปพันโทชัยพรจันทรัศมี
ที่ถูกกำหนดให้เข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการประจำปีพุทธศักราช น้องๆที่มามทบสี่ห้าขยับขึ้นมาเลยครับ ขยับเข้ามาในในโรงรถก่อนครับ ขยับขึ้นมาเลยครับที่อยู่ในเต็นท์นะมทบสี่สามมทบสี่ห้าขอการซักซ้อมอีกเที่ยวนะครับ ขออนุญาตซักซ้อมอีกหนึ่งรอบนะครับ
นะครับที่เมื่อสักครู่อาจจะ ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ของการซักซ้อมนะครับเพราะฉะนั้นก็เพื่อเป็นการเติมเต็ม ราชการในสังกัดกองทัพบกของเราที่ปฏิบัติ งานอยู่ในค่ายเขตอุดมศักดิ์แล้ว นะครับ แล้วก็มีน้องๆทหารใหม่ผู้ปกครองแล้วยังมีพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ที่มาร่วมทำการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ก็ขอขอบคุณในโอกาสนี้ด้วยครับ เดินขึ้นบนเวทีก็จะเข้าประจำจุดเข้าประจำจุดเสร็จเรียบร้อยกับการขึ้นท่านรับการเคารพครับ
แสดงความเคารพ ประธานในพิธี ตรงหน้า ประหยัด ยก
น้องๆลุกขึ้นยืนครับ
อกอึบ กะผมร้อยโทณัฐนันท์สุนทรานันกุลเป็นผู้ควบคุมแถวได้นำทหารกองเกินที่ถูกเข้ากองประจำการแผนกทหารบกผลัดที่หนึ่ง แผนกทหารเรือผลัดที่หนึ่งและแผนกทหารอากาศผลัดที่หนึ่งเก้านายอัพ
ลำดับต่อไป พันโทชัยพรจันทร์รัศมี
สุรเทพหนูแก้ว ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ ประธานในพิธีที่เคารพ กระผมพันโทชัยพรจันทรัศมี สัตรีมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ รักษาราชการแทนหัวหน้าฝ่ายสามกำลังมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ทหารบกที่ สี่สิบสี่ โดยมีการตรวจเลือกตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลัดที่หนึ่ง ในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การเป็นทหารกองประจำการแผนกทหารบกที่ผ่านการตรวจเลือกและนาย ทหารเรือจำนวน สี่สิบสาม นาย พลตรีสุรเทพหนูแก้ว ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ ได้กรุณากล่าวต้อนรับ มอบนโยบาย แนวทางการปฏิบัติในการรับราชการเป็นทหาร
ท่านเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ รองเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ ผู้บังคับกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่ ทหารกองเกินที่ผ่านการคัดเลือกเข้ามาเป็นทหารกองประจำการ ลูกชาย นะครับลูกชายของพ่อแม่เข้ามาวันนี้ ต่อไปนี้เขาจะมาเป็นลูกชายของผม และขณะเดียวกันผมเป็นอาชีพทหาร ผมรับราชการก็คือผมได้รับน้องชายอีกจำนวนหลายคนที่จะมาเข้าเป็น ทหารเช่นเดียวกับผม ดังนั้นการที่พ่อแม่มาส่งลูกหลานก็เป็นโอกาสดี ในวันนี้ ท่านได้มีลูกชายที่เสียสละ แผนกทหารบกผลัดที่หนึ่ง แผนกทหารเรือผลัดที่หนึ่งและแผนกทหารอากาศผลัดที่หนึ่งประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บัดนี้
ครับเจ้าหน้าที่รับแฟ้มกลับ ตามรถขึ้นยืนครับ
ลูกชาย ได้นี่ผู้พันผู้พันฝากดูด้วย เขานี่เขาเกณฑ์มาแล้วแล้วก็มาอุบัติเหตุ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวดูแลให้ ไม่ต้องเป็นห่วงแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปตัดผมก่อน ได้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 ก็ ก็ใช้ นี่สมัครมาหมดเลยสมัครออนไลน์ ขอบคุณมากขอบคุณมากเดี๋ยวมา มาอยู่ด้วยกันมาอยู่ด้วยกัน อดทนหน่อยลูกผู้ชาย นะ ผู้ชายอดทนหน่อย เดี๋ยวไปทักทายทางนู้นหน่อย นี่นี่ผู้พันผู้พันใจดี ผู้พันไม่ดูเลยผู้พันใจดี ตอนกลางคืนเนี่ยผู้พันไปกล่อมให้นอนกลางมุ้งให้เพื่อน ไม่ดี ตาย สุดยอด สูงเท่าไหร่เนี่ย โอ้ถึงเหรอ ร้อยสี่ได้ ได้ ฮะ จบแล้วต้องไปอยู่โรงพยาบาล วันเตรียมตัวไว้ ออนไลน์สมัครออนไลน์มา นี่น้องก็สมัครมานะ น้ำหนักไม่เกินเนี่ยเดี๋ยวลด ออกไปจะหล่อเลยมีแฟนยัง ยังไม่มี เออ ตอนมาไม่มีแฟนนะ มาเป็นทหารแป๊บเดียวกลับไป สาวตึมเลย เพราะหุ่นดีขึ้นแน่นอน แต่วิ่งไหวใช่ไหม แต่ดูแล้วแข็งแรงอยู่เป็นเท้าวิ่งเลยได้ บ้านอยู่ไหนนะครับ นี่นี่อยู่นี่ไม่ต้องเป็นห่วงว่าลูกจะไปเสพยาเสพติดไม่มีที่นี่ไม่มี จบม หก
สามหน่วยฝึกทหารใหม่ด้วยกัน ประกอบไปด้วยหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่ยี่สิบห้าหน่วยฝึกนั้น นะครับท่านกล่าวย้ำมาว่ามีความยินดีนะและก็ ประชาสัมพันธ์เรียนเชิญย้ำลงไปว่า อยากจะให้ทุกคนที่จะต้อนรับ น้องๆทุกคนทุกทางกลับนะครับทาง
สมัครมา
ในส่วนของทางเจ้าหน้าที่
ทั้งหมดเลย
ทางการสัสดีนะครับที่เกี่ยวข้อง
สมัครหมดเลย นึกว่าจับใบแดงมาผมนึกว่าสมัครเป็นคนนี้
ไม่ว่าจะเป็นสัสดีอำเภอสัตว์ที่สี่สิบสี่สัสดีจังหวัดสัสดีอำเภอทุกๆอำเภอก็จะได้ดำเนิน หน่วยฝึกทหารใหม่นะครับซึ่งก็จะมีครูฝึกแรกที่เดินเข้ามาอยากให้น้องๆนะครับได้เก็บเอาความรู้สึก ดีๆท่านมีความ
หนู
รัก มีความห่วงใยก่อนหน้านี้น้องๆอาจจะ บางท่าน
หลานเขาอยากเป็นเองทำไมคิดยังไง ในฐานะเป็นป้าเนี่ย เขาชอบนะป้าชอบไหม
มีท่านประธานเดินทางกลับจากนั้นก็จะ
ป้าว่าไงเป็นทหารดีไหมอยู่ใกล้ค่ายทหารเนี่ย
ได้
ดียังไงเป็นทหารดียังไง
เตรียมความพร้อม
ชอบ
ในการที่จะดำเนินกำลังที
โอ้
ทางธุรกรรมในการที่จะเรียกน้องๆนะครับ
เออน่ารักดี
เดี๋ยวให้ฟังมือแซกโซโฟนของเราครับ
ว่า ยังไงนะเนี่ยเดี๋ยวเขามาดูมาแค่นี้เหรอ
คุณยายด้วยค่ะมีคุณยายด้วยค่ะคุณยายก็คุณยายพาหลานมาจากพะโต๊ะค่ะ
อ๋อ คุณยายคุณยายมา สวัสดีครับ ผมเป็นผบ.ค่ายที่นี่ครับ ใหญ่สุด ใหญ่สุดที่นี่ สุดยอดเดี๋ยวบอกหน่อยว่า
อ่ะผบถามเลยผบถามเลย
วันวันนี้ วันนี้มาเดี๋ยวเดี๋ยวมายืนนี่ดีกว่ายืนนี่ดีกว่า
อ่าไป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 
ถ่ายรูปออกออก ติ๊กต็อกหน่อย
ออกออก ติ๊กต็อก
นี่วันนี้วันนี้มาจากไหนครับนี่
มาจากวัดโตค่ะ
มาจากปะโต๊ะก่อนตอนนี้มาตอนแม่เราว่า วันนี้มาจากไหนครับผม
มาจากจาก
มาจากเอาพูดกลางพูดกลางมาจากไหนครับ
บ้านนะ มาจากอำเภอพะโต๊ะค่ะ
จากพุทธโต๊ะแล้วมาวันนี้วันอะไรครับวันนี้มาส่งหลาน
วันนี้หลานมา เข้า เป็นทหาร
หลานมาเป็นทหาร ไปที่ค่ายเขตอุดมศักดิ์เนี่ยนะ
ก็เห็นเขาพูดว่าก็จะไป ที่ระนอง
อ๋อที่ระนองร้อยยี่สิบห้าวันสอง แล้วรู้สึกยังไงหลานสมัครมาหรือไง
ก็ดีใจค่ะ
ดีใจนะ
อยากอยากให้หลาน ได้เป็นทหาร
อยาก
พอหลานตกลงว่าเป็นทหารดีใจมาก
ดีใจมากโอ้
เลยต้องมาสองตายาย
ขนลุกเลยนี่
นั่นแหละแล้วท่านตาก็มาด้วย
นี่ นี่ขนลุกเลยนี่พอบอกอยากเป็นทหารนี่
น่าน่ารักมากหลาน นึกว่าไม่ได้เป็นแล้วพอได้เป็นเราดีใจมากต้องมากันต่อสังขาร
อ๋อ ดีใจดีเป็นทหาร จะได้ออกไปช่วย
สองคนลูกเขาจะได้เป็น
มีอาชีพเป็นทหาร
ดวงตาได้รักพระเจ้าอยู่หัวพระเจ้าอยู่หัวเป็นหลักของเราเราต้องรักและต้องเคารพ
รู้โลกเนี่ย ต้องปกป้องรักษา
แล้วก็ต้องดีใจว่าเรามีพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็ให้เขาเป็นทหาร
อย่าง เป็นอะไรบ้าง เอาตรงๆแล้วได้มีจักรยานเท่าไหร่จำได้ไหม เหนื่อยไหมสามสิบเก้ากิโลปกติน้องทำใช่ไหม ให้ให้สี่ใบเลยเหรอ?